สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่หนองศรีษะกระบือบ้านศรีษะกระบือตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับ ซึ่งโอ้เป็นหนองขนาดใหญ่เลยนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าคึกคักแห้งครับพี่น้องครับ เอ้าหมานหรือบ่หมานมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะครับ พี่น้องครับเบิ่งครับเอามาเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นสิหมานหรือบ่หมานจังใด นี่ อ่ะมื้อนี้บัตรเท่าไหร่ก่อนครับมื้อนี้
100กับ200
โอ้นี่ฟังนี่บ่ครับ100อันข้างกลางๆนี่200โอ้ยคนหลายเนาะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องครับนี่ยกย่อก็มีนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศ ต้องบอกว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับบรรยากาศ หนองศรีษะกระบือ บ้านวู้พุ่นนะพุ่นทั้งพุ่นโอ้ได้หลายเลยครับพี่น้องครับนี่ หนองศรีษะกระบือบ้านศรีษะกระบือตำบล คูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศสดๆจากหนองศรีษะกระบือนะครับ พี่น้องเฮ้ยไหนล่ะ มีเสียงเฮ่ทั้งไหนล่ะ แหขาดเลยบ่ครับ โอ้ปลามันตัวใหญ่เนาะดิ้นจนแหขาด แหขาดเลยเพิ่นว่าพี่น้อง นี่มองนี่ก็ได้หลายนะครับเพิ่นนี่อ่ะ ฟัง100 บาทนะครับ พี่น้องครับแล้วก็แพ200 บาทนะครับ นี่ได้เพิ่นมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเอ่ะ ทางนี้เป็นจังไดมาเบิ่งกันพี่น้อง หนองศรีษะกระบือ ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ นี่ผู้นี้นี่หมานเลยครับพี่น้องได้หลายเลยผู้นี้ โอ้หมานหมานนะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศนี่คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับบัตร200นะครับพี่น้องครับบัตร200กับ100นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักแห้งครับพี่น้องครับ นี่ท่านี้กำลังห่าวขึ้นมาอยู่หมานหรือบ่หมานจังใดให้มาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับ หว่านแหลงป่าบ้านศรีษะกระบือนะครับ ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบนี่เพื่อนนี่ก็ได้นะครับ พี่น้องครับนี่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีหลีครับ หนองศรีษะกระบือตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้ครับ เอาให้เบิ่งบรรยากาศแบบเต็มๆครับพี่น้องครับสุดยอดแห่งบรรยากาศ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับบรรยากาศครับ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ สุดยอดครับพี่น้องครับ บัตร100กับ200ครับบัตรแพ200บัตรริมฝั่งเนี่ย100 บาทนะครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้แน่นอนครับพี่น้องครับ โอ้ครับบรรยากาศ โอ้สุดยอด เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับในการทำมาหากินแล้วก็ได้ พบปะเพื่อนฝูงนะครับพี่น้องครับที่บรรยากาศกองเชียร์เพิ่นนะครับพี่น้องครับ กองเชียร์เพิ่นอยู่ริมฝั่ง โอ้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของการทำมาหากินของชาวอีสานบ้านเฮา เพิ่นอุ้มมาแล้วเป็นจังได มาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ
คนละ15นี่ยายเอา
เป็นจังไดน้อครับหมานบ่ครับทั้งนี้
บ่ค่ะบ่หมานค่ะ บ่หมานเลยค่ะบ่มีเลย
โอ้
ได้แต่บักหอย
โอ้หมานบักหอยตัวนี้
มันบักหอย
หมานอยู่หมานอยู่บักหอยก็ถือว่าหมานคือกันนั่นเด้ได้ปลาอยู่นั่น แม่ค้าขายของบ่ครับหมานบ่แม่ค้าก็ได้
โอ้ยขายเป็นสั่นละค่ะ
<laughs> แม่ค้าเพิ่นขายหยังล่ะแม่ค้า
อันขายบักนัดค่ะแล้วก็ขนมแล้วก็ชาเย็นนมเย็นกาแฟเย็นค่ะ
โอ้ขาย โอ้
ขวดละ 15 บาท
สำเนียงคือคนศรีสะเกษบ้านเฮาแท้
ค่ะสิเกต
นมเย็นกาแฟเย็นเย็นเย็นนี่มาแต่ทางใดแม่ค้าศรีสะเกษมาแต่ทางใด
เย็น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  กันทะลักค่ะ
โอ
มาแต่บัก้ไก่นึงบ่ได้ปลาพ่อโต
โอ้บ่โอ้แม่คือแม่ค้ามาหว่านแหก็เลยถือโอกาสขายของนำเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ ว่าอยู่นั่นศรีสะเกษกันเองก็บ่ต้องเกรงใจกันนั่นมานั่น <laughs>
ยายซื้อให้แน่
ว่ามันบ่มาหล่นภาคพักเดี๋ยวล่ะ
ยายซื้อให้แน่ยาย
เออ
15 บาท หามาซื้อให้แน่
โอ้บรรยากาศคึกคักแห้งครับพี่น้องครับหนองศรีษะกระบือ บ้านศรีษะกระบือตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสุดยอดแห้งพี่น้อง คนหลายแห้งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ นี่นะครับทั้งนี้เพิ่นก็ได้แล้วครับพี่น้องครับหมานมาอีกแล้วครับทั้งนี้นั่น
ใช่ล่ะ
นี่เดี๋ยวหมานมาแล้วนี่ทั้งนี้
ป้ายังอ่ะ
นั่นละถืออยู่ในหันละเห็นอยู่ตัวหนึ่งว่าหั่นนั่น
โอ้ย
<laughs>
นั่นเขาก็เรียกว่าปลานะคะ
เออนั่นน่ะเห็นบ่น่ะนั่น
เขาไม่ได้ว่าบักหอยเด้อค่ะ
นั่นเห็นบ่นั่นปลาเด้นั่นหมานเด้นั่นเห็นบ่นั่นนั่น
ปลาเด้อค่ะนี่ปลา
แมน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 
ปลาแหละถ้าขยายออกมามันก็สิตัวใหญ่เอง
เออแมนแมนแมน
ตอนนี้มันยังตัวน้อยอยู่บ่ทันขยาย
ครับ ครับ นั่นเด้นั่นเห็นบ่น่ะขยายซูมออกมากับตัวใหญ่เด้นั่นเห็นบ่น่ะ โอ้นี่เพิ่นหุ่มเอาแนวนี่เป็นตามีปลาหลายเด้นี่เนาะนี่ล่ะหุ่มเอาแบบนี้แหละครับไปตุ้มเอานั่นนะ
ว่าไหนมันโต
โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องครับ
ใส่ละหมาน
นั่นละนั่นล่ะนั่นปลาขาวเพิ่นน่ะหรือปลาหยังอ่ะ
ใส่ละเลี้ยง โอ้ยมือโอ้ยมือก็งามคือกัน
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้มักบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องครับ
หาเข็มมือแล้วเขาบ่หยิบ
เสียงอีหยังน้อยเฮ่ๆกันนะคุณ
สงสัยได้ปลาขาวใหญ่เหรอ
เออสงสัยได้ปลาขาวใหญ่ครับ
ไหน
เอาละครับพี่น้องครับ
ไปเอารางวัลเด้อ300ปลาโด
ใส่ล่ะใส่ล่ะปลาโด
ปลาขาว
ใส่ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนเอาไปเบิ่งปลาขาวใหญ่กันก่อนสั่นใส่ล่ะ ใส่ล่ะครับปลาขาวใหญ่อยู่หม่องไหนเพิ่นว่า มาให้ผมเบิ่งแหน่